สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆชาวทุกท่านนะครับ อยู่กับช่องอนุนไซซิ่งนะครับ มา วันนี้ มาดูครับนี่ เอาลูก เพิ่งมาถึงเมื่อกี้นะครับเนี่ยว่าจะมาขนข้าวเนี่ย อยู่กับเจ้า ดี ซี หกสิบ นะครับ นี่ อาที อาทีก็มาขนข้าวนะครับ เสร็จอยู่งานนึงเนี่ยเดี๋ยวอยู่นู่นครับ เดี๋ยวอยู่ตรงนู้นครับเนี่ย อยู่สองงานนะครับ เดี๋ยวรอคนเลยนะครับ ตุ๊กตาก็เปื้อนนะครับ มิชลินมิชลินน้อย ไว้ซื้อมาใส่อยู่ครับ ซื้อมาใส่อยู่ครับเออ พูดผิดแล้ว มาดูรอบๆตัวรถนะครับเนี่ย ก็กระบะก็ไม่ค่อยกว้างสักเท่าไหร่นะครับ ฝาท้ายผมว่าจะ หาบังฝุ่นมาใส่อยู่ครับเนี่ย หาบังฝุ่นมาใส่ครับ นี่จอดรอขนข้าวนะครับ ก็รถตันทางนะครับ เจ้าของรถยังไม่มาเลยว่าจะให้ขยับ แล้วก็ขนข้าวข้าวอยู่ตรงโน้นมีหกสอบครับ รอครับรอรอรอขนข้าว วันนั้นผมเอารถไปครับเจอหลุมครับดิน เหมือนยางเรเดียนเลยครับเนี่ยดิน หุ้มล้อไปเลยนะครับเนี่ย เปื้อนๆนี่นี่ ยังไม่ได้ล้างเลยครับเนี่ย นี่เห็นไหม เปื้อนเต็มเลยครับเนี่ย ท่อก็เปื้อนครับ นี่ครับท่อทำมาใหม่แล้วนะครับเนี่ยนี่ ท่อทำมาใหม่แล้วนี่แต่ก็เปื้อนเหมือนเดิมครับเพิ่งมาถึงเรื่องนี้เครื่องร้อนๆเครื่องยังร้อนๆอยู่เลยครับนี่ โอ้เปื้อนเลย เดี๋ยวล้างรถก่อน หาวันล้างรถก่อนครับ นี่นะครับ ตามซอกตามมุมนะครับนี่ เฟืองก็ ตอนนั้น ไปขนข้าวไปเจอดินหลุม โอ้ ยอดมากเลยครับนี่ ผมทำผมทำท่อมาเสร็จแล้วนี่ แต่ว่าท่อตัวนี้ มันดัง คนละเสียงกันนะครับเพราะว่าตัวนี้มันอุดรูไว้หมดเลยครับเนี่ย อุดรูไว้หมดเลย อุดรูไม่ไว้หมดเลยนะครับเนี่ย มัน ไม่เหมือน ท่อตัวเก่านะครับตัวนี้มันตัวเก่าแล้วครับแต่ว่าไปอุดรูให้มันหมดแล้วครับ นี่ อุดหมดเลยครับเสียงมันก็ แบบท่อโล่งๆครับ นี่ครับ นะครับ อืมผมก็รอขนข้าวนะ งั้นพี่น้องอย่าให้ผมทำสีอะไรครับเนี่ย สีจานมูเล่นะครับเนี่ย ให้ทำสีอะไร บอกได้นะครับเนี่ย นี่อยากให้ทำสีอะไรครับนี่บอกเลยครับ ผมเปลี่ยนมาใหม่แล้วครับนี่ เป็นแบบว่า ลูกกิ้ง แบบโล้นนะครับเนี่ย ตัวเก่าผมมีอยู่ครับผมอยู่ในรังรถเนี่ย ครับนี่แตกหมดเลย แยกชิ้นส่วนออกมา ตุ๊กตามิชลินก็มีอยู่นะครับเนี่ยแต่ว่า ตูดมันเสียนะครับนี่ นี่ครับตัวเก่า นี่มาก่อน นี่ครับตัวเก่ามันจะเป็นแบบนี้ ผมไปกลึงเอานะครับนี่ นี่ผมไปกลึงเอา โอเคครับ เก็บไว้ คนข้าวสบายสบายครับแบบสไตล์พวกผม ยอดสไตล์ไอ้หนุ่มรถไถซิ่งนะครับ นี่ครับตัวนี้อย่าให้ทำสีอะไรครับนี่ แก้มรถไถเนี่ยแก้มอ่ะให้ทำสีอะไรครับเนี่ย คอมเมนต์ใต้คลิปเลยนะครับ สองข้างเลยนะครับนี่สองข้างเลย นี่มากองมากองด้วย อ่ะ นี่ครับ มีใส่คาร์บอนนะครับนี่ก็หุ้ม ยังไม่หมดเลยนะครับนี่ หุ้มยังไม่เนียนครับ คาร์บอนนี่ ไม่ว่าแต่คาร์บอนนะครับ ที่ตุ่มนี่เต็มเลยครับนี่ นี่นะครับ มาดูข้าว ไม่ค่อยได้ลงคลิปเพราะว่า ดูข้าวมัน คราวนี้มันพังครับก็ ซ่อมเครื่องครับเป็นน้ำเครื่องครับ เครื่องพัง เปลี่ยนสองสามเครื่องก็พังเครื่องนี้ดีแล้วครับเนี่ย เปลี่ยนมาดีแล้ว เครื่องยนต์ วันนี้ ไม่ได้มาคนเดียวครับมากับลูกน้องด้วยฮะ อีกคนนึงก็กินข้าวอยู่ครับแล้วก็มานะครับใครอยากฟังเสียงท่อนะครับนี่ เดี๋ยวผมจะ สตาร์ทเครื่องให้ฟังดูนะ สตาร์ทเครื่องให้ฟังนะครับ คลิปคลิปที่แล้วครับ จะไปเชื่อมท่อนะครับนี่ช่างไม่อยู่ ก็เลยไม่ได้เชื่อมครับก็เลยคลิป ตอนนั้นคลิปขนไม้นะครับ ตอนนั้นคลิปขนไม้ อ่าเดี๋ยวผม สตาร์ทให้ฟังครับฟังเสียง ว่ามันเดิมว่ามันเหมือนเดิมไหมครับ นี่นะครับ ฟังเสียงไปแล้วเมื่อกี้ นี่ครับก็ประมาณนี้นะครับ นะครับโอเคครับ สำหรับคลิปนี้ อย่าลืมกดและ โอเคครับ คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ก่อนจะปิดคลิปนะครับนี่ อย่าลืมนะครับ ให้ทำสีอะไรครับนี่ คอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยครับนี่สองข้างเลยครับ ที่ไม่ดีก็สองข้างเอาสีเดียวกันหรือต่างสีก็ได้นะครับ แล้วแต่ครับ นี่มูเล่เหมือนกันนะครับนี่มูเล่ มูเล่หน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ เจอกันคลิปหน้าครับ ลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ